อันดับแรกนะคะก็ต้องเริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลก่อนเลยนะคะการแยกแท้เก๊ของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่ได้ยากสิ่งที่ยากคือการตีราคาทุกรุ่นนี่คือต้องตีราคาให้แม่นถ้าอย่างนั้นการเช่าหาของคุณจะขาดทุนทันทีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะวันนี้นะคะดาจะมาพูดถึงขั้นตอนแรกนะคะในการเริ่มศึกษาสะสมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะค่ะ อันดับแรกนะคะก็ต้องเริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลก่อนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคะหรือการศึกษาจากทางเพจของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะต่างๆนะคะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะโลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะกว้างไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะอย่างเช่นช่องของดาเองก็มีนะคะ DM หลวงปู่โต๊ะก็จะพูดถึงจำนวนการสร้างพระรุ่นต่างๆนะคะยิ่งพี่ๆทุกท่านนะคะศึกษาหาข้อมูลประวัติความเป็นมาคำสอนของหลวงปู่โต๊ะนะคะว่าพระแต่ละรุ่นสร้างปีอะไรมีรุ่นอะไรบ้างยิ่งศึกษาหาความรู้มากเท่าไหร่ก็จะมีความรู้พื้นฐานของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเรามีพื้นฐานความรู้มากขึ้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเริ่มการส่องพระและการเช่าหาพระนะคะไม่ว่าจะเป็นการเช่าหาทางเว็บไซต์ทางเพจหลวงปู่โต๊ะที่มีความน่าเชื่อถือหรือไลฟ์สดต่างๆนะคะรวมถึงเพจ DM หลวงปู่โต๊ะด้วยซึ่งมีมาตรฐานสากลนะคะการรับประกันแท้เดิมเพื่อให้พี่ๆมั่นใจว่าพระที่พี่ๆเช่ามานั้นนะคะมีความแท้เดิมโดยการที่พี่ๆเลือกเช่ากับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และขั้นตอนต่อไปพอยิ่งศึกษามากมีการส่องมากยิ่งขึ้นก็จะยิ่งทำให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะพอเรามีความชำนาญมากขึ้นเนี่ยเราต้องเริ่มแยกแท้เกแล้วค่ะพี่ๆเริ่มส่องมากยิ่งขึ้นก็จะเกิดความแม่นยำ การแยกจุดดูการหาตำหนิเป็นของตัวเองและขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการตีราคาซึ่งดาพูดเสมอนะคะการแยกแท้เก๊ของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่ได้ยากสิ่งที่ยากคือการตีราคาเพราะพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อนข้างที่จะสากลนิยมเรทราคาเป็นมาตรฐานพื้นฐานเลยของทุกรุ่นไม่มีราคาหลุดราคารั่วแน่นอนทุกรุ่นนี่คือต้องตีราคาให้แม่นถ้าอย่างนั้นการเช่าหาของคุณจะขาดทุนทันทีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดาก็อยากจะฝากถึงพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาเริ่มศึกษาสะสมว่าขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้เองทำควบคู่กันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหาข้อมูลไปด้วย และการส่องพระบ่อยๆ ยิ่งมีความชำนาญไม่ว่าจะแค่ศึกษาสะสมและเก็งกำไรเท่านั้น คุณยังยึดถือทำเป็นอาชีพ เป็นเซียนพระหน้าใหม่ของวงการของหลวงปู่โต๊ะได้อีกด้วยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ดาต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ถ้าดาทำได้ ดาเชื่อว่าพี่ๆก็ทำได้ค่ะ วันนี้ดา DM หลวงปู่โต๊ะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ